สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาโหลดเกมนะครับ Genshin Impact นะครับเวอร์ชัน พี ซี กันนะครับ ก่อนแรกนะเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ Genshin Impact นะครับวรรค พี ซี นะครับ Enter ครับ คุณก็จะเจอลิงก์ลิงก์แรกนะครับ ที่เขียนว่า genshin dot mihoyo dot com นะครับ อันนี้หน้านี้เลยนะครับ คลิกไปนะครับ โอเค ปิดเสียงได้ละ ผิดได้ไหม โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะรองรับ PlayStation สี่ นะครับ iOS Android แล้วก็ Windows นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ก็จะเล่นผ่านมือถือ Android เนาะ แต่ มือถือ Android อาจจะเล่นไม่มันนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือนะฮะ เครื่องอาจจะร้อนได้นะครับ ก็เลยแนะนำเป็นเวอร์ชัน พี ซี แทนนะครับ ก็จะเป็นใช้ของ Windows แทนนะครับ กดที่คำว่า Windows นะครับ ทางนี้ถ้ามันบอกว่านะครับ เว็บไซต์เนี่ยต้องการคุกกี้นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะบันทึกไฟล์นะครับ Genshin Impact Install นะครับ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไฟล์จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม เมก กดบันทึกไฟล์ แล้วก็เราไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ดับเบิลคลิกมันนะครับ ผมขอย่อจอก่อนนะ โอเค มาแล้ว รอสักครู่นะครับ Genshin Impact ตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้เนื้อที่นะครับ ประมาณ สามสิบ จิก ดังนั้นเนี่ย เวลาเราติดตั้งนะครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งไดรฟ์ที่คุณว่างมากกว่า สามสิบ จิก นะครับ น่าจะประมาณ สามสิบ จิก นะครับ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> กดคำว่า change นะครับ เราจะเลือกไดรฟ์อื่นที่พื้นที่เราว่าง ได้ E แล้วกันนะครับ เอาได้ E นะ โอเค โฟลเดอร์เกม จะได้รวมเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ ผมจะติดตั้งนะครับ ได้ E โฟลเดอร์เกมนะครับ โฟลเดอร์ย่อยของเกมชื่อ Genshin Impact ตัวนี้ก็ติ๊กนะครับว่า I have read and agree the software license agreement นะครับ ติ๊กถูกนะ อ่า แล้วกด install now ตัวของเกมนะครับก็จะดาวน์โหลดและ install มานะครับ ช้าไวอยู่ที่ อินเทอร์เน็ต นะครับว่าของคุณเนี่ยอินเทอร์เน็ตจะ รองรับที่เท่าไหร่ บางคนถามว่าพี่ใช้เน็ตอะไรนะครับเน็ต สาม บี บี นะครับ Giga Fiber นะครับ โอเคจากนั้นนะครับก็กด Run Now นะครับ Run Now ได้ไหมเอ่ย ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็บอกว่ากำหนดที่ได E นะ โฟลเดอร์เกมนะครับ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact Game นะครับ ตัวนี้เป็น แพทที่ลงไว้นะครับ กดคำว่า get game นะครับ อ๋อจะอยู่ที่ สิบสอง จิกโดยประมาณนะครับในการดาวน์โหลด น่าจะแตกไฟล์แล้วก็ประมาณเกือบ สามสิบ ได้เนาะ นี่เป็นเวลาที่ เขาใช้งานในการดาวน์โหลดนะครับ เน็ตผมเป็นของ สาม บี บี นะครับ Giga Fiber หนึ่ง จิกทับสามร้อย เน็ตพ่วง ซิม ดี แท็ก นะฮะเป็นแพ็กเกจนั้นนะครับ เน็ตพ่วงเน็ตเน็ตบ้านพ่วงซิม ดี แท็ก สำหรับคนที่ เป็น speed น้อยกว่าก็ได้นะครับเช่นหนึ่งจิกทับหนึ่งร้อยนะครับ speed ในการดาวน์โหลดมันก็จะเท่ากันเนาะ แต่ขาอัปโหลดมันจะต่างกันแค่นั้นเองนะครับ โอเครอสักครู่นะครับ โอเคครับดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยก็กด Launch นะครับ ตัวนี้ก็จะเปิด ตัวของเกมขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถลงทะเบียนมันได้ด้วย Facebook นะครับ Twitter แล้วก็อีเมลอืม Genshin Impact นะ ครับเข้าเกมมาเสร็จนะครับ ให้ทำการ register now นะครับ ลงทะเบียนก่อนเนาะ ลงทะเบียนโดยใช้อีเมลนะครับ โอเค ด้านบนกรอกอีเมลนะครับ กรอกเสร็จกด send code นะครับ เพื่อรับโค้ดในอีเมลนะ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน สอง ครั้งนะครับ จากนั้นก็กด register นะครับ ในส่วนนี้ให้ตอบ agree นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์จากอเมริกานะครับ เป็นเอเชีย ตรงนี้นะ คลิกนะครับ เปลี่ยนเป็นเอเชียนะครับ อ่าแล้วกด confirm นะครับ ก็คลิกเพื่อเข้าเล่นได้เลยนะครับ
The path ends here. Guess we'll just have to climb. Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover. Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the seven! Which of the seven are you looking for exactly?